ช็คเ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 ช็ค เช็ค วันนี้เป็นเกมของเกม เกมสยองขวัญฮะ โอเค มาเริ่มเกมกันดีกว่า เฮ้ย ไอ้ห้าขอเบาเสียงแป๊บนึงนะครับทุกคน ผมว่าผมเล่นเกมนี้ไม่จบแน่เลยอะ เฮ้ยเฮีย แป๊บนึงนะ ultra เลยเหรอ very very high สุดเลย ไม่ต้อง ultra มันสูงสุดปะ โอเค ให้ทำอะไรอะ ไอ้เหี้ยกูไม่รู้อะ เฮ้ย ไอเกมก่อนหน้านั้นนะฮะ มัน ก็ขึ้นว่าเป็นเกม ผมไม่ถือว่าเป็นเกมผีแล้วกัน แต่เนี่ย ผมว่าล้านเปอร์เซ็นต์เลย ดูจาก sound แล้วกูก็รู้แล้วไอ้เหี้ย น่าจะเป็นเกมเดียวที่ผมเล่นไม่จบนะฮะ เฮ้ย อะไรอะ อ๋อ มีกดข้าม มีกดข้าม โห แม่ง frame rate แป๊บนึงนะทุกคน อื้อหือ เหี้ยกูไม่อยากรู้เลยว่ะ F ผมว่าผมเล่นเกมนี้ไม่จบแน่เลยว่ะทุกคน กราฟิกแม่ง โอ้ โคตรเลยจ้า โอ้ยวะเนี่ย เฮ้ย มีเอาแล้ว มีโชคงี้เอาแล้ว เฮ้ย ถ่านหนึ่งทับสิบ ต้องหาถ่านเหรอเนี่ย ตรงนี้หัวขอเธออย่าเป็นห้องเลย ไอ้เหี้ย ไอ้สัส อุ้ย อุ้ย น่ากลัวจริงครับทุกคน น่ากลัวจริง พูดจากใจเลยว่าน่ากลัวจริง เกมนี้น่าจะเป็นแบบคนที่คอมดีๆนะเล่นกัน พอดีผมเล่นในโน้ตบุ๊ก เฮ้ย ทุกคน ผมได้ยินเสียง ตัวละครมันเดินเบาๆได้ปะ Shit Are you serious? อะไรอะ มันเหมือนเป็นอะไรสักอย่าง ยังไม่ทันทำได้ทำอะไรเลยครับทุกคน แบตจะหมดแล้ว ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเป็นตัวอะไรอะ เป็นผีหรือปีศาจนะที่เราเจอ แต่ดูจากเทคโนโลยีเลยนะฮะ ดูจากเทคโนโลยีแล้ว ผมว่าน่าจะเป็น ปีศาจแล้วล่ะ ไม่ใช่ผีแล้วล่ะอย่างเงี้ย จุดนี้ ชิบหายแล้ว แบตจะหมด เฮ้ย เสียงอะไร อ๋อ เสียงถ่าน ถ่านร้อนมั้ง ใช่เหรอ ไม่เสียงมันถี่เร็วจังอะ เฮ้ย ไม่เสียงมันถี่เร็วจัง เฮ้ย ใจเย็นนะ ยังไม่ทันทำอะไรเลยนะ เฮ้ย หรือว่ามันเป็นสัญญาณเตือนวะทุกคน โอ้ย สัตว์เอ้ย แล้วกูจะรอดยังไงวะ แม่งกูโคตรเบื่อเลยไอ้ห่า ไอ้ห่าไม่บอกใบ้เลย ไม่เอา ไม่อยากไปทางนี้อะ นะโมพุทโธกระทิงแดงเลยคาถานี้ ผมว่ากลัวเสียงเครื่องมันดังอะ แล้วกลัวมันได้ยินอะ ไม่รู้ว่าตัวอะไรเหมือนกันนะทุกคน โอ้ยสัตว์ เอ้ย ใจเย็นนะ เฮ้ย เสียงอะไร เสียงตัวละครเราเดิน สัตว์เอ้ย เกือบกรี๊ดแล้ว ตอนนี้ต้องหาถ่านครับ เก็บไงอะ เออ ได้ถ่านแล้ว เปลี่ยนถ่านดิ โอเค เฮ้ย ไม่น่าเปลี่ยนเลย น่าใช้อันแรกให้หมดก่อน เอาแล้วครับ เริ่มแล้วครับ เซนผมเคยบอกว่าถ้ามัน เสียงอะไรเดินวะ เชี่ย fuck อะไรทำไมกล้องอะกล้องเป็นไร กล้องเป็นไร กล้องเป็นไร โอ้ shit shit skill ตีนหมา skill ตีนหมา โอ้โอ้ you wanna fight โอ้เออ เออ รู้แล้วตัวอะไรครับทุกคน รู้แล้ว รู้แล้วตัวอะไร ไป อี พี สองดีกว่าครับ